เอาละครับเปิดมาตรงนี้ครับสำหรับ Hard Point เนาะอย่างที่คุณแซงบอกครับสิ่งที่เพิ่มเติมมาเนี่ยจากมัวของ Hard Point คือไม่มีอะไรมาก
เลยและแอปพลิเคชันปิดอีกหนึ่งได้
เพิ่ม
point มาครับลิงก์ TH ครับ
ภาพมันลื่นไหลขึ้นนะ
มีรายละเอียดเยอะขึ้นด้วย
ใช่ดูน่าสนใจตรงนี้ timing ที่มันเป็น target เดิม point เดิม
คืนทันทีรวดเร็วซีล่าเข้าไปถึงแต่โดดมาตรงนี้จากแอมบิชันระยะนี้เรียบร้อยกวาด
สายตรงนี้เฉียบ
2 แล้ว ใช้เสร็จเจอคนให้ยิงต่อวินนี้หมดเลยแล้วเวลาเหลือนาที 40 กับ
โอ้
11 คิวสุดท้ายเหลือ
โอ้
10 เหลือ 9 ตรงนี้แอมบิชันยังเอาให้
ด้วยเป็นนักพากย์
เรียนรู้พร้อมกันนะ
<laughs> ช่วงนี้ไม่ใช่นักกีฬาแล้วด้วยเป็นนักพากย์เรื่องของ skill การยิงเองเนี่ยดูจะไม่ได้ด้อยกว่า W
ให้ในแรง ของมาดีนะนี่ครับแล้วเดินมาแล้วเดินมาเก็บไปสอบมาเร็วจ็อปเปอร์ครับ
เหมือนกันปืนนี้ เอาเลยครับ drop shot มายิงตรงนี้แต่ว่า LLT ปล่อยผ่านไปแล้วหนึ่งแล้วโอ้โหทำนิ่งดีมาก
อุ้ยเทรด เนี่ยเขาเป็นฝั่งรับ
เฮ้ย
แต่เขาไล่ยิงยับ
ใช่ เฮ้ยของจองเลย
ฟรีไม่ฟรีเหมือนกันได้ครับเกมมาก่อนใกล้ๆแบบนี้แล้วไหลมาป่าที่ปลายใส่ไปยังได้หนึ่งเอย่าก็เก็บอนาวินเก็บ
โอ้โห โอ้โห
3แล้วจุดกำลังจะโดน ท่านที่หนึ่งครับแต่เป็นทางด้านของวูฟนวลหนึ่งนั่นเองนะครับซอยแบทเกสวิตเก็บไปบอสซี่มาเก็บ
มาแล้วครับคองคิวฟีดอยู่เหมือนกันตรงนี้แล้วได้เหยียบด้วยตรงนี้
คลองไหม ขึ้นมาจะเจอไหมเจอแล้วนี่ไง เจอจนได้
แปะอีกหนึ่งที่ตรงนี้ได้กาโต้มาด้วยเหมือนกันแล้วเทคคืนกลับมาจากเกนจิแล้วเกนจิเข้ามาอย่างนี้โด
ใคร ทางนั้นละกันครับเพราะโดดได้แล้วยิงไปต่อเนื่องแบบนี้เขาเข้าลำบากสองลูกจ่อๆแบบนี้เคลียร์
ช็อตนี้แล้วเหมือนจะเสีย timing ไปแล้วโอ้โห
หัวใครล่ะคุณว่าหัวใคร ตามไม่ทันนะตรงนี้
ครับผมกำลังเตอร์อยู่ถ้าเข้าไปได้นะถ้าเข้าไปได้นะครับผม
นี่ไงคุณว่า เปิดมาหนึ่ง เก็บไป2แล้วอากินอสได้มา
โอ้โห
ซอยแบดอเนเตอร์เฮดช็อตเก็บอีกหนึ่ง
ตัวของ WDC Xenon นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับนี่ครับจ่ายออปชั่นกันกระจายตรงกลาง
นะได้อยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ
แล้วแซงนะ
โอ้ยตรงนี้ยังไงดีตัวของซีนอนครับมาได้เหยียบอยู่แล้วจะเข้ามา
มาแล้ว โกเลตมาแล้วนะแบบนี้ต้องตีให้แตกนะแล้วเขาโซนหนักมากเลยครับไม่ยอมเหมือนกันนะ6แต้มสุดท้ายของเซนอนปาด้าตีหลังมาเก็บไป2อิมบอร์ดได้มาแต่ว่าตาเฟิร์สแล้วนี่แหละพีเตอร์บิไซที่จะเคลียร์หุ่นแต่มันมีหลังคาครับการเขาดันเร็วและคิมเล่นล็อกรอมาเต็มแหล่งตัวนี้จะวิวเลียกระสุนคืนมีซิกเหมือนกัน
เฮ้ย โบ เปียง แต่มันสตาร์ทได้นะ ไม่น่าทันนะตรงนี้กำลังจะไล่เข้ามาปุ๊บเฮ้ย WDC ทำ
9 ไหลมาวินเซนต์เจอหนึ่งได้มาก่อนเหมือนกันแต่มิวซิกเก็บไป 2ครับแล้วมีโอกาสเสียคิวได้ครับแล้วเขารู้ตัวขันมาแต่เป็นฟิเรียได้มิวซิกมา
นี่เราทำให้พยายามจะ อีก1 นาที
แล้วก็จะเพิ่มเวลาเพิ่มแน่นอนแบบนี้เวลาสเปรย์กดมา9-6 คนแล้วเขาเหลือ5คนจุดบีได้แล้ว